ก็สวัสดีนะสำหรับน้องๆที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึง วิธีการย้ายนะครับ การแต่งตั้งโยกย้ายนี่แหละนะครับ เริ่มกันที่นะครับ การย้ายเนี่ยมันจะมีการย้ายอยู่2แบบนะคือย้ายภายในกองบัญชาการ แล้วก็ย้ายนอกกองบัญชาการนะครับยังไงนะครับ ยกตัวอย่างผบ.หมู่ปสน.ทองหล่อเนี่ยขึ้นอยู่กับบชน.นะครับย้ายไปผบ.หมู่ปสภ.น้ำพองขึ้นอยู่กับภาค4นะครับ การย้ายนะครับบชน.ไปภาค4เนี่ยคือย้ายนอกบช.นะครับส่วนการย้าย ทองหล่อเนี่ยอยู่ในนอนะครับ ย้ายไปดุสิตนะครับดุสิตก็อยู่ในนออันนี้คือย้ายในนอครับการย้ายนะครับมีรูปแบบหลักๆอยู่2อย่างนะคือย้ายขาดกับช่วยราชการนะย้ายขาดก็เป็นการจับผู้ย้ายขอย้ายปกตินะครับ ย้ายขาดคือยังไงนะครับ ก็ขอย้ายไปเลยนะครับ ตัวก็ไปเลยชื่อก็ไปเลยนะครับ ส่วนการช่วยราชการเนี่ยก็คือว่าอายกตัวอย่างผบ.หมู่ปสน.ทองหล่อช่วยราชการผบ.หมู่ปสภ.น้ำพองนะครับ ก็คือชื่อเนี่ยอยู่ก็อยู่ทองหล่ออยู่นะครับ ตัวก็ไปทำงานที่น้ำพองนะครับ แต่ว่า ครบระยะเวลาที่ช่วยราชการนะครับ ก็คือ1ปีอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับมานะครับทำงานที่เดิมนะครับ ก็คือในเคสนี้ก็คือ ครบ1ปีก็ต้องกลับมาทำงานที่ทองหล่อนะครับ คำถามจากน้องๆนะครับบชน.ย้ายกลับภูธรได้ไหมภูธร3ไปภูธร4ภูธร4ไปภูธร นี่ได้ไหมนะครับ ตอบได้นะครับ ให้เราดูหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์กตลว่าด้วยการแต่งตั้งนะครับ หมวดที่2ข้อที่18นะครับ ก็จะบอกว่าระยะการแต่งตั้งครั้งสุดท้ายไม่น้อยกว่า2ปีนะการย้ายปกติ2ปีนะครับ แต่ว่า นสตเราเนี่ยเราต้องดูตัวนี้นะครับการแต่งตั้งบรรจุครั้งแรกนะครับ เป็นประทวนนะครับ ครั้งแรกไม่น้อยกว่า2ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของสายปกตินะครับ สายปกติตรงนี้ ไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไข นะครับท้ายคำสั่งบรรจุครั้งแรกนะครับบรรจุครั้งแรกตรงนี้ เวลาสัญญาบัตรหรือสำนวนการเนี่ยเขาจะระบุว่าต้องปฏิบัติงานให้ครบ4ปีนะถึงจะ ย้ายได้นะครับ แต่ว่าของนสตเนี่ยเขาจะไม่มีเขียนนะครับนสตจึงเป็น2ปีนะครับ ย้ายภายในนะครับ4ปีย้ายนอกหน่วยนะครับ สำคัญนะครับ มาพูด ที่ขาดไม่ได้นะครับคือการช่วยราชการเนี่ยการช่วยราชการมันเป็นเหมือนโรตีใส่ไข่พิเศษนะครับ ว่าอ้าวโอเคเรายังไม่ครบ2ปีหรือ4ปีอย่างเงี้ย เรายังย้ายไม่ได้นะครับ เราก็ ขอไปช่วยราชการก่อนนะครับ ไปช่วยราชการ ก็ถ้าเกิดว่าหมดนะครับ ขอไปช่วย1ปีนะครับ ครบโอเค ก็ขอไปช่วยใหม่นะครับ ก็ไปช่วยนะครับ ครบวาระนะครับเขาบอกว่า4ปีย้ายข้ามบชได้ใช่ไหมพอช่วยปั๊บแล้วก็ค่อยขอย้ายนะเมื่อถึงกำหนดครับ โอเคเก็ตเนาะ ต่อไปนะครับจะมาเล่านิทานให้ฟังนะครับ เรื่องการ โยกย้ายใน Resident Evil นะครับ การโยกย้ายนะครับ ถ้าคนที่เล่น Resident Evil นะจะรู้จักกับลีออนนะครับลีออนเนี่ยเป็นตำรวจที่บรรจุนะครับ อยู่ที่เลคคูนซิตี้นะครับเนื่องจากซอมบี้มันเยอะนะครับลีออนก็อยากย้ายนะไปสภ.อื่นนะจะได้สบายๆนะครับ ก็คือลีออนเนี่ยจะย้ายข้ามบชนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแรคคูนซิตี้เนี่ยเมืองนี้เนี่ยมันมีตำรวจ 2,000 นายนะครับ แล้วก็กำลังพลเนี่ยมันขาดนะครับ ดังนั้นเวลาที่ นิกฟิวรี่เนี่ยเป็นผู้บัญชาการของแรคคูนซิตี้เนี่ยเขาจะ ปล่อยให้ลูกน้องนะครับ เวลาขอย้ายเนี่ยต้องผ่านเนี่ยนี่นะครับนิกฟิวรี่ต้องเป็นคนอนุมัตินะครับว่า ยินยอมหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า คน 2,000 เนี่ยขอย้ายทั้ง 2,000 เนี่ยแล้วปล่อยทั้ง 2,000 เนี่ยมันก็เกิดความเสียหายต่อทางราชการได้ไหมดังนั้นนิกฟิวรี่ต้องมีโควต้านะครับว่าปีนี้จะปล่อยนายร้อย 20 คน ปีนี้ปล่อยประทวน 50 อะไรเงี้ยก็จะมีโควต้าของเขานะครับ ก็เวลาเราเลือกนะครับ เราเลือกเนี่ย เราต้องเลือกมาสี่อันดับนะครับ ในการขอเขียนย้ายยกตัวอย่างเช่นผบหมู่ปสพ CR จังหวัดขอนแก่นผบหมู่ปสพ เท็กซัสจังหวัดร้อยเอ็ดอะไรเงี้ย ก็คือระบุตำแหน่งไปเลยนะครับว่าจะลงที่ไหนนะครับ แล้วก็สิ่งที่แนะนำนะครับ เวลาจะลงตำแหน่งไหนเนี่ย ควรจะไปเช็คนะครับ ว่าตำแหน่งนั้นน่ะมันมีตำแหน่งว่างหรือเปล่าในที่ที่นั้นนะครับ ถ้ามันไม่มีตำแหน่งว่างมันก็จะหลุดไปที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ มาต่อกันนะครับ เวลาย้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่า นิกฟิวรี่ คุณได้บัตร ผ่านทางเนี่ยทำไมต้องมีบัตรผ่านทางก็ ทุกคนเนี่ยมีความต้องการอยากย้ายใช่ไหมโควต้ามันมีจำกัด ดังนั้นคุณต้องมีบัตรผ่านทางนะครับ บัตรผ่านทางหาได้จากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราจะไปหาในเกมนี้ได้ยังไงนะบัตรผ่านทางนะครับ อันนี้ไม่สงสัยเนาะนะครับ ต่อมานะครับ ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เป็นอาจจะเป็นเคส ในบชนะครับ หรือเป็นเคสที่เรียกว่า คนหลายคนอยากไปลงในตำแหน่งเดียวนะครับ ก็คือว่าตำแหน่งที่มันอยากลงเนี่ยมันมีตำแหน่งเดียวมันอาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งนี้มันดีตำแหน่งนี้มัน มีรายได้ถูกกฎหมายเยอะอะไรเงี้ยคนก็อยากไปลงนะครับ ก็ เขาก็จะวัดกันที่บัตรผ่านทางนะครับว่าบัตรผ่านทางใครที่เยอะกว่ากันนะครับ อย่างลีออนเนี่ยอยากก็ไปอยากไปเหมือนกัน จิลวาเลนไทน์ก็อยากไปเหมือนกันเขาก็จะดูว่าของใครที่ บัตรแรงกว่ากันนะครับ คนที่แรงก็ได้นะครับ คนที่ไม่ได้ก็ไปอันดับที่2นะครับ ที่เลือกไว้ ถ้าไปชนกันอีก ถ้าสู้เขาไม่ได้อีกก็เป็นอันดับที่3ที่4ไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นคุณต้องรู้จักบัตรผ่านทางนะครับ บัตรผ่านทางเวลาหาในเกมเนี่ยมันจะมีวิธีหาในเกมนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือใช้ความสามารถล้วนนะครับ ก็คือว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากเลยแบบโคตรโคตรเก่งอ่ะ คือสืบสวนเก่งแบบการต่อสู้เก่ง เก่งภาษาอะไรต่างๆอ่ะ ก็คือนิกฟิวรี่เขาก็เห็นแววคุณใช่ไหม เขาก็เรียกคุณไปใช้งานนะครับ เมื่อคุณอยู่กับเขาอย่างเงี้ยเขาก็โอเค คุณอยู่กับผมมาสมควรเงี้ยคุณอยากไปไหนไหมนะครับ คุณก็บอกนิกฟิวรี่ก็จะออกตัวให้นะครับว่าโอเคไปที่นี่นะครับ ที่2นะครับ คนขับรถของนิกฟิวรี่เนี่ย ครบวาระโยกย้ายใช่ไหมคนขับรถคนก่อนเนี่ยครบเขาก็ย้ายนะตำแหน่งมันก็ว่างนิกฟิวรี่ก็ประกาศถามผ่านทางคนนั้นคนนี้แหละว่า ใครอยากขับรถให้นิกฟิวรี่ไหมนะครับคุณก็ขับรถให้นิกฟิวรี่ครบระยะเวลาเนี่ยนิกฟิวรี่ก็ถามคุณคุณอยากไปไหนไหมนิกฟิวรี่ก็ให้คุณไปนะครับหรือบางทีเขาอาจจะ ยังไม่ ให้ตัวไปแต่เขาอาจจะให้คุณไปช่วยราชการก่อนก็คือชื่อไปละแต่ตัวยังไม่ไปครบกำหนดนะครับก็ตัวก็ค่อยไปอย่างนี้นะครับ ที่3นะครับถ้าคุณรู้จักกับกัปตันอเมริกากัปตันอเมริกาก็รู้จักนิกฟิวรี่อย่างนี้นะครับ ก็ ให้กัปตันอเมริกาเนี่ยก็ไป เจรจากับนิกฟิวรี่นะเพื่อขอบัตรผ่านทางให้คุณนะครับ แล้วก็ หาเพื่อนเนี่ยไอ้ส่วนตัวนี้แรกมันไม่ได้เกี่ยวกับหาบัตรผ่านทางนะแต่เป็นการสับเปลี่ยนนะครับเพื่อ กำลังพลเนี่ยถ้าเกิดการสับเปลี่ยนก็คือว่า ตรงนี้กับตรงนี้สับเปลี่ยนกันนะครับกำลังพลมันก็จะไม่ขาดนะครับก็เหมือนแค่สับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับอันนี้ก็จะง่ายแต่ปัญหาก็คือว่าถ้าตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ยมันมีความลำบากยากเข็นมี ไม่ใช่ลำบากยากเข็นหรอกแต่ว่ามันเหมือนกับว่าตำแหน่งที่คนไม่ค่อยอยากมากันเพราะหลายคนเขาก็อยู่บ้านเขาแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะยากนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ในก็แนะนำมาตรงนี้นะครับก็คือการสอบออกนะครับอย่างที่บอกการสอบในร้อยเนี่ยเหมือนเราสอบไปในภาคก่อนนะครับให้ไปลง อย่าง เราอยู่ที่แรคคูนซิตี้อย่างเงี้ยพบหมู่ปสพแรคคูนซิตี้อย่างเงี้ย เราอยากย้ายไปที่ โคโนฮะจังหวัดโคโนฮะนะครับเราก็สอบนะครับในร้อยแล้วก็เลือกลงที่ ในภาคโคโนฮะเนี่ยก่อน แล้วเราก็ค่อยไปย้ายในภาคโคโนฮะทีหลังนะครับมันก็ง่ายกว่านะเพราะว่าการย้ายในบชเนี่ยกำลังพลมันก็ไม่ขาดเวลาย้ายมันก็ย้ายง่ายนะครับดังนั้นจะใช้การสอบในร้อยเนี่ยเพื่อไปขอย้ายทีหลังก็ได้นะครับ ต่อมานะครับเรื่องบัตรเนี่ยได้จากนิกฟิวรี่ซึ่งความเป็นจริงเนี่ยบัตรตัวนี้มันไม่ใช่ได้จากนิกฟิวรี่อย่างเดียวนะครับแต่ว่า นิกฟิวรี่เนี่ยคือเป็นคนของบชนั้นใช่ไหมเป็นของบชและคุณซิตี้เนี่ย เขามี อำนาจในการปล่อยแต่ว่าบัตรตัวนี้มันอาจจะไม่ได้มาจากนิกฟิวรี่ก็ได้มันอาจจะมาจากผบชที่อื่นหรือเหนือกับนิกฟิวรี่ก็ได้ ดังนั้นนะครับเวลาเขาจะวัดนะเขาจะวัดว่าบัตรใครสูงกว่ากันนะครับ ดังนั้นคุณควรจะรู้ว่าเกม Resident Evil คุณควรจะเล่นเกมยังไงคุณควรจะหาบัตรผ่านทางไงเพื่อที่ให้คุณสมหวังนะครับดังนั้น จงเรียนรู้และเล่นด้วยความระมัดระวังสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ